สวัสดีครับ ดวงชาวราศีธนูปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้จะมีโครงการใหญ่ที่จะต้องทำให้สำเร็จนะ และถ้าคุณอดทนทำจนสำเร็จนะครับ ผลตอบแทนสำหรับตรงนี้จะได้กลับคืนมาอย่างงดงามและสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปนะ แต่มันจะเป็นสิ่งที่ยากสักหน่อยนะครับ ที่จะทำให้สำเร็จได้ ขอแค่เพียงคุณมีความอดทนและความตั้งใจนะ คุณทำได้แน่นอนนะครับ วันที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคลาภจะเป็นวันอังคารนะครับ วันที่เหมาะแก่การสมัครเรียนสอบชิงทุนทางด้านการศึกษาจะเป็นวันศุกร์นะครับ วันที่เหมาะแก่การปรึกษาหารือเข้ากับผู้ใหญ่จะเป็นวันพฤหัสนะ เราจะเริ่มต้นจากดวงการงานก่อนนะครับ การงานปีนี้คงจะมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาอยู่ในมือของเรานะ เจ้านายเห็นว่าท่านนะเป็นคนที่มีความสามารถ เลยมอบหมายงานนี้มาให้นะครับ ถ้าทำงานนี้สำเร็จ โอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเมื่อวาระมาถึงมีสูงนะครับ เมื่อตำแหน่งสูงขึ้นเงินเดือนก็จะขึ้นตามไปด้วยนะ แต่ระหว่างที่กำลังทำงานในส่วนของตรงนี้อยู่นะ ให้ระมัดระวังเรื่องการใส่ร้ายป้ายสี หรือการใส่สีตีไข่ของเพื่อนร่วมงานเอาไว้ด้วยนะครับ พวกขี้ฟ้องมันมีนะ และพูดแต่เรื่องไม่จริงนะครับ ถ้าวันหนึ่งท่านโดนเรียกให้เข้าไปพูดคุย เกี่ยวกับปัญหาอะไรบางอย่าง ให้ท่านพูดความจริงทั้งหมด ว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับ และมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เจ้านายจะรับฟังและคอยแก้ปัญหาในจุดนี้ให้กับท่านเองนะครับ สำหรับสายธุรกิจการค้าการลงทุน ปีนี้โดยเฉพาะท่านที่ทำการค้าขายของเก่า ของที่มีมานาน หรือประกอบธุรกิจที่ทำอยู่มาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ พวกอาหารทะเล สัตว์เลี้ยง ปลาสวยงามนะ ปีนี้ค่อนข้างไปได้ดีมากๆ ตามดวงนะครับ ไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจการค้าสิ่งใดนะ ตามดวงแล้วอ่ะ เน้นของสะอาดสดใหม่ไว้นะครับ ก่อนลูกค้าของท่านจะเข้ามาซื้อหากันนะ ต้องเน้นของที่มองไปแล้ว โอ้โห สดสะอาด เลี่ยมแบบปิ๊งปิ๊งปังปังอะไรพวกนั้นนะครับ ให้มันดูเลี่ยมๆเข้าไว้นะ มันจะทำให้ของสินค้าของเราน่าซื้อนะครับ ปัดกวาดเช็ดถูซะหน่อยนะ เอาแบบเลี่ยมๆนะครับ การเงินนะ การเงินจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ปีนี้โชคลาภอาจมาจากคนใกล้ตัวของท่านนะครับ คนรักหรือคนที่สนิทกันนะครับ อาจจะได้มาแบบก้อนเล็กๆ ไม่ก้อนใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็พอสมควรอยู่นะครับ ความรักนะครับ สำหรับคนมีแฟน ปีนี้ถ้าอยากให้กระชับความสัมพันธ์ ความรักที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะ ต้องชวนกันไปกิน ชวนกันไปเที่ยว ที่ไหนที่ยังไม่เคยไปกิน หรือไปเที่ยวนะครับ ไปกันได้เลยนะ หรือออกแนวนั่งรถเล่นไปเรื่อยๆ เจออะไรน่าสนใจค่อยแวะข้างทางแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปคนโสด คนโสดปีนี้นะครับ มีคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่นะ แต่มันก็เลือกยากอยู่สักหน่อย มีเกณฑ์จะเข้ามาเป็นแบบแพ็คคู่เลยนะครับ คนหนึ่งดีแสนดี เรียบร้อย ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ แต่เขามีความรักที่จริงใจกับเรา กับอีกคนหนึ่ง เป็นผู้ใหญ่กว่า อายุมากกว่า แสดงออกชัดเจนว่ารักเรา ห่วงใยเรา อยากได้เราเป็นเจ้าของหัวใจนะครับ ถ้าถามว่าดีไหม มันก็ดีอ่ะ มันจริงใจดีนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวคือ ยังมีอีกคนหนึ่งที่ซุกอยู่ในใจของคุณนะ จะทำยังไงกับคนนี้ดีมากกว่า ผมขอแนะนำว่าใครที่อยู่กับคุณเป็นคนสุดท้ายนะครับ ก็เลือกเอาคนนั้นนะ โหแต่เลือกยากจริงๆนะ ต่อไปดวงสุขภาพ ดวงสุขภาพปีนี้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงการกินของหมักดอง อาหารแปรรูปที่ไม่สะอาดนะ ของที่ไม่มีการปรุงสุก ของที่ต้องกินดิบๆนะครับ ก่อนที่ท่านจะกินอะไร ควรกินอาหารที่ปรุงสุกเท่านั้นนะ มิฉะนั้นแล้วอ่ะ ปีนี้อาจเกิดอาการท้องเสียกันหลายรอบนะครับ มีเกณฑ์จะต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะการท้องเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เราอย่าไปกินของอะไรที่มันแปรรูปที่มันไม่สะอาด ของแปรรูปกินไหมกินได้นะ แต่ว่าเอาที่มันสะอาดสะอาดหน่อยนะครับ ของที่ไม่มีการปรุงสุกหรือว่าของที่ต้องกินดิบๆอ่ะ ก็อย่าไปกินนะครับ หลีกเลี่ยงนะ เราจะได้ไม่เจ็บป่วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออวยพรให้ทุกๆท่านที่เกิดในราศีธนู จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ เงินทองไหลมาเทมา ไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตานะครับ เจริญก้าวหน้ามั่นคงในหน้าที่การงานสาธุครับ